เอาครับลูกนี้ เบื้องหลังก็ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีครับเกมยังศูนย์ศูนย์ครับ ก็ทั้งสองทีมก็ยังไม่อยากเชื่องช้างครับลูกนี้ฟาวครับหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าเปิดเข้าไปครับลูกนี้ โดนใบเหลืองครับแกก็เป็นใจเจตนาครับต่างคนต่างปั๊มบอลแต่แก้ช้ากว่าหนึ่งจังหวะครับ เลยครับตรงนี้ ให้สั้นมา มาที่หมายเลขสิบสอง ยอดให้ไปครับตรงนี้เกตเบิ้ลเข้าไปตรงนี้ติดพิศักดิ์เบิ้ลมาตรงนี้ไม่ผ่านบอยบอยให้มาที่เกต เกตตรงนี้ เบลแว่สวยครับวันนี้ ให้เข้าไปกลางสวยครับตรงนี้ไปเลยครับโอ้โหจะตามไป ชิวชิวยิงยิงไหมยิงลูกนี้โอ้ย ช้อยไปหนึ่งจังหวะครับกองหลังสิงห์บอยลงมาเร็วครับลงมาลงบล็อกเร็วตรงนี้ได้ครับที่เกตครับตรงนี้ แอนบอลครับตรงนี้ เสียฟรีคิกครับตรงนี้ หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าก็ เข้าจังหวะอันตรายครับ ถีบไปครับตรงนี้ มอง ยังได้ที่บอลครับ มาที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่ ดึงได้ครับ ไปไปที่ แบ็คซ้าย โดน ข้ามฟากมาครับลูกนี้จะต้อมตัดได้ต้อมไปแล้วครับ ต้อมทีมคืนหลังไปครับสวยครับลูกนี้ เกมมาครับลูกนี้เออครับ ตั้งใจเล่นที่บอลครับทั้งสองทีมครับ ก็ ดูที่เจตนาเป็นหลักนะครับมาที่เกตครับตรงนี้ไปครับเกตล็อกได้ให้ไปที่กล้อง กล้อง ให้มาครับยิงลูกนี้โอ้โห เจ้า super save เลย เล่นมาครับลูกนี้แต่บอยให้กันมาเอาเกตบอลลง เกตเข้ามายิงซ้ายนี่ไม่ดีครับ เล่นสั้นครับมาที่พิศักดิ์พิศักดิ์ให้มาที่คิวโมงตั้งลูกนี้ ให้มาลูกนี้ต้องข้ามฟากมา มาที่ยิงครับตรงนี้โอ้โห เรา super save เลยครับ ออกบอลมาครับลูกนี้ไม่ผ่านครับตัดได้ครับสิงห์เจมบอย ตอนนี้ตรงกลางก็เป็นของสิงห์เจมบอยแล้วครับตัดได้ครับโอ้ยบอลมาแล้วลูกนี้ตัดโอ้โหไม่ทะลุครับไปครับเจ้าแม่ เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ครับบอลออกนอกกรอบครับผมมองจากตรงนี้ก็ออกนอกกรอบนะครับลูกฟุตบอลนะครับมือกับลูกฟุตบอลนะครับอยู่นอกกรอบแต่ตัวอยู่ในกรอบครับมองจากตรงนี้ก็เห็นนะครับชัดเจนนะครับลูกนี้ ตัวนะครับตัวเท้าอยู่ในกรอบนะครับแต่มือกับลูกฟุตบอลนะครับโอเคครับส่วนเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังหนึ่งครึ่งแรกหนึ่งนาทีนะครับ ได้เป็นลูกฟรีคิกครับ สองจังหวะครับลูกนี้ยิงเข้าไม่ได้นะครับต้องสองจังหวะอย่างเดียว ลูกฟาวอย่างนี้นะครับ กำแพง ครับยืนอยู่ที่บอล เจ้าต้อม กำแพงครับถอยถึงลายนะครับ หมายเลขสิบสามครับถอยแล้วครับหมายเลขสามครับลายนะครับ ลายจังหวะการวิ่งนะครับใช่ครับคุณถึงอยู่สิบนะครับแต่ว่าจังหวะลายวิ่งนะครับ ยิงครับลูกนี้ทะลุโอ้ยกำแพงแตกครับลูกนี้ ขึ้นนำเลยครับ ออินวันครับเจ้าต้อมครับยิง ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ยิงลูกนี้ครับโจนครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับก็พักสักครู่ครับคู่ต่อไปครับ